งงตาแตกนาว ทิสานาฏตัดผมสั้นเท่าติ่ง สุดท้ายเจอดราม่า ตัดผมสั้นแต่ดราม่าเข้าไอจีแทบแตกกันเลยทีเดียวหลังได้เห็นนางเอกมากสีนาว ทิสานาฏสอนศึก เปลี่ยนลุคใหม่จากสาวหวานกลายเป็นสาวเปรี้ยวแซ่บตัดผมสั้นเท่าติ่งหูพร้อมแคปชั่นระบุว่าใครจะชอบผมยาวผมสั้นก็ทำไปนะเพราะส่วนตัวแล้วผมชอบคุณ ซึ่งได้หวานใจสุดหล่ออย่างนิววงศกรมารับหน้าที่ช่างส่วนตัว จับปัตเตอร์เลียนช่วยหั่นผมยาวๆหายไปในพริบตา แต่ว่าไม่วายกลับเป็นประเด็นดราม่าเมื่อมีชาวเน็ตบางรายสงสัยทำไม ไม่บริจาคผมที่ตัดไปน่าจะได้ประโยชน์มากกว่ารู้สึกเสียดายผม ก่อนที่สาวนาวจะเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่าใช่ค่ะ เคยตัดบริจาคแล้วได้ประโยชน์จริงๆค่ะได้ความสุขด้วยขณะที่หนุ่มนิวก็ได้เข้ามาชี้แจงเพิ่มเติมว่าน้องเคยตัดบริจาคไปแล้วครับ รอบที่แล้วน้องไม่ได้ทำสีผม